สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News สุดารัตน์บุกขอนแก่น เปิดตัวผู้สมัครสสไทยสร้างไทย ชูนโยบายบำนาญประชาชน 3,000 บาท พรรคไทยสร้างไทยนำโดยคุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธุ์ ประธานพรรคไทยสร้างไทย พร้อมด้วยนายพงศกร อรรณนพพร ประธานคณะกรรมการบริหารพื้นที่ นายต่อพงษ์ ไชยสาสน์ และทีมงานพรรคไทยสร้างไทย ลงพื้นที่มอบสิ่งของ พร้อมพบปะพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วม เทศบาลตำบลเมืองเก่า อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โดยได้เปิดตัวนางสาวรัมภามาศ ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคไทยสร้างไทย จังหวัดขอนแก่นเขต1 ซึ่งเป็นทายาทนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเมืองเก่ามาหลายสมัย คุณหญิงสุดารัตน์เปิดเผยว่า จากการลงพื้นที่ภาคอีสานพบว่า มีผู้สูงอายุจำนวนมาก ซึ่งเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีความสำคัญต่อแผ่นดิน เพราะได้สร้างคุณูปการ เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจของชาติ พรรคไทยสร้างไทยจึงมีนโยบาย บำนาญประชาชน 3,000 บาท ให้ผู้สูงอายุสามารถมีรายได้เพียงพอต่อการยังชีพ อยู่อย่างมีศักดิ์ศรี และเพื่อแบ่งเบาภาระลูกหลานคนวัยทำงาน นอกจากนี้อีกนโยบายคือ ด้านพืชผลทางการเกษตร ที่มีการผลักดันราคาพืชผลและเพิ่มการผลิต โดยเฉพาะเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ที่ต้องแบกรับภาระต้นทุนค่าใช้จ่าย พรรคไทยสร้างไทยจะผลักดันราคาข้าว ไม่ให้ต่ำกว่า 15,000 บาท เพื่อให้เกษตรกรคนตัวเล็ก สามารถลืมตาอ้าปาก และหลุดพ้นจากวงจรความยากจนที่กดทับการทำมาหากินของคนไทย ทั้งนี้คุณหญิงสุดารัตน์อ้อนประชาชนว่า ในฐานะลูกคนอีสาน ภารกิจสำคัญในชีวิตที่เหลืออยู่ คือการทำให้พี่น้องชาวอีสานหายจน หมดหนี้ มีรายได้ทั้งปี ด้านนายพงศกร ประธานคณะกรรมการบริหารพื้นที่กล่าวว่า พรรคไทยสร้างไทยลงพื้นที่ 3 จังหวัดภาคอีสาน เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม จึงได้ถือโอกาสนี้ปักธงภาคอีสาน เปิดตัวนางสาวรัมภามาศ ผู้มีความรู้ความสามารถและเหมาะสมที่จะเป็นตัวแทนของพรรคในการลงพื้นที่ขอนแก่นเขต1 พรรคไทยสร้างไทย จึงมีความพร้อมและมั่นใจมาก ว่าจะได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน
อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ